หนึ่งวิธีป้องกันประสบการณ์แย่ๆในชีวิตไม่ให้เกิดขึ้นกับคุณครับ ถ้าวันนี้เร็วๆนี้คุณมีเรื่องราวอะไรที่มันไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณนะ ให้คุณย้อนถามตัวเองว่าก่อนหน้านี้มีครั้งไหนไหมที่คุณไปเสพข่าวลบๆ มีครั้งไหนไหมที่คุณฟังคนนินทา หรือคนปรับทุกข์แล้วคุณรู้สึกอินกับเขารู้สึกทุกข์ไปด้วยกับเขา เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ มีหนังสือเล่มนึงบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ อินกับเรื่องไหนเกิน สิบเจ็ด วินาที เรื่องราวเหล่านั้นจะเริ่มเข้าใกล้ตัวคุณมากยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นวิธีการของคุณคุณต้องบล็อกตัวเอง ต้องตั้งใจเลยว่าคุณจะต้องบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ยอมให้เรื่องลบเข้ามาในหัว ยิ่งเรื่องลบนั้นไม่ได้มีผลกระทบกับชีวิตคุณ ไม่ทำให้คุณรวยขึ้นดีขึ้น เก่งขึ้นฉลาดขึ้น ยิ่งไม่จำเป็นต้องไปดู ยิ่งไม่จำเป็นต้องไปศึกษา ยิ่งไม่จำเป็นต้องไปอินกับเขา ประสบการณ์ที่เข้ามาหาคุณมันไม่ได้เข้ามาแบบแรนดอม แต่มันจะเข้ามาต่อเมื่อคุณเอาใจไปจดจ่อกับเรื่องนั้น และประสบการณ์แย่ๆมันจะเข้ามา ต่อให้มีประสบการณ์หนึ่งที่มันเข้ามาหาคุณบอกเป็นประสบการณ์แย่ๆ แต่คุณสามารถพลิก เป็นการคิดให้มันบวกได้ เป็นการตีความหมายให้มันบวกได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพลิกแบบนี้ คุณจะสามารถเลือกเฉพาะประสบการณ์ดีๆที่เข้ามาในชีวิตคุณครับ